ติ่งหนังขอเสนอ ประวัติ Batman คนแรกในโลกภาพยนตร์
I'm Batman.
ย้อนกลับไปในอดีต ก่อนที่ปัจจุบันจักรวาลฮีโร่ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด อย่าง Marvel Cinematic Universe ก่อนหน้านี้คู่แข่งอย่าง DC Comics คือการ์ตูนค่ายแรก ๆ ที่ได้ถูกนำฮีโร่มากมาย ไปดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ อย่างฮีโร่ชื่อดังสุดคลาสสิก superman ในปี 1978 ซึ่งได้ผลตอบรับที่ดีเป็นอย่างมาก และนั่นจึงเป็นแรงบันดาลใจให้มีการหยิบยกฮีโร่ตัวอื่นๆ จาก DC Comics อย่างแบทแมนมาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ โดยมีเป้าหมายที่แตกต่างจากภาพยนตร์ superman ที่คงคอนเซปต์ฮีโร่โลกสวย เพราะเป้าหมายการสร้างภาพยนตร์แบทแมนจะถูกเน้นไปถึงความ dark และความจริงจัง ความสมจริงของอาชญากรรม ตามดั้งเดิมที่ผู้เขียนอย่างบ๊อบเคนและบิลฟิงเกอร์เป็นคนสร้างสรรค์แบทแมน พร้อมกับได้ผู้กำกับมือใหม่อนาคตไกลในช่วงเวลานั้นอย่างทิมเบอร์ตันมากำกับภาพยนตร์ แต่ทว่าในช่วงเวลานั้นผู้กำกับอย่างทิมเบอร์ตันเป็นผู้กำกับแนวภาพยนตร์คอมเมดี้ นั่นจึงทำให้แฟนๆที่ต้องการให้หนังแบทแมนออกมาในโทนหนังจริงจัง จึงเริ่มไม่พอใจ และทุกอย่างเริ่มบานปลายขึ้นไป เมื่อผู้กำกับทิมเบอร์ตันได้คว้านักแสดงอย่างไมเคิลคีตันมารับบทเป็นแบทแมนนั่นจึงทำให้เกิดการเรียกร้องจากแฟนๆจำนวนมาก ที่ส่งจดหมายไปมากกว่า 50,000 ฉบับ ไปให้สตูดิโอผู้สร้างอย่าง Warner Brothers เพื่อเรียกร้องให้เปลี่ยนนักแสดง เพราะเนื่องจากณช่วงเวลานั้นไมเคิลคีตันคือนักแสดงรุ่งในฐานะนักแสดงตลก และยังตามด้วยปัญหาต่างๆอีกมากมาย ทั้งการถูกขโมยฟิล์มถ่ายทำจนทำให้ footage หนังหลุดก่อนหนังออกฉาย พร้อมกับต้องเผชิญกับปัญหาที่ต้องลบภาพจำแบทแมนฮีโร่โลกสวยออกแนวตลก เนื่องจากผู้ชมในยุคนั้นติดภาพจำจากซีรีส์แบทแมนในปี 1966 แต่ทว่าด้วยความเชื่อมั่นของค่ายและตัวผู้กำกับทิมเบอร์ตันจึงได้ให้กำเนิดแบทแมนคนแรกในจอภาพยนตร์ในปี 1989
Excuse me. Have you ever danced with the devil in the pale moonlight?
โดยเป็นเรื่องราวของบรูซเวนหนุ่มเศรษฐีผู้ใส่ชุดแบทแมนออกจัดการเหล่าวายร้าย ที่ดูเป็นคนกุมความลับบางอย่างไว้ในใจ และนักข่าวสาวอย่างวิกกี้เวล ผู้ที่ต้องการสืบหาความลับของบรูซเวนจนทั้งคู่ได้ตกหลุมรักกัน แต่ด้วยความยึดมั่นในอุดมการณ์ของบรูซเวนเขาจึงพยายามตีตัวออกห่างจากเธอ ในขณะเดียวกัน ระหว่างที่แบทแมนกำลังออกปราบปรามเหล่าวายร้ายในเมืองกอตแทม เขาก็ได้ปะทะกับแจ็คหนึ่งในสมาชิกแก๊งมาเฟีย ก่อนที่ตัวแจ็คจะพลาดท่าตกลงบ่อสารเคมี และกลายเป็น joker ตัวแทนความบ้าคลั่งอันเสียสติ
Jack is dead, my friend. You can call me Joker.
โดยเป้าหมายของ joker ก็คือการทำลายล้างเมืองกอตแทม โดยการใช้สารเคมีไปผสมในผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อให้ประชากรในกอตแทมได้ใช้ ซึ่งเมื่อเผลอใช้ไปแล้ว ก็จะได้พบกับรอยยิ้มของจุดจบไปตลอดกาล และอีกเป้าหมายหนึ่งของ joker นั่นก็คือ การแก้แค้นแบทแมนที่ทำให้ joker ตกลงไปในบ่อสารเคมี joker จึงแอบตามสืบจากนักข่าวอย่างวิกกี้เวล แต่ก็ได้แบทแมนเข้ามาช่วยวิกกี้เวลได้อย่างทันเวลา นั่นจึงทำให้แบทแมนและวิกกี้เวลร่วมมือกันขัดขวางแผนการร้ายของ joker จนในที่สุดบรูซเวนก็ได้รู้ความลับบางอย่าง นั่นก็คือคนที่ฆ่าพ่อแม่ของเขาก็คือตัว joker ที่เป็นแจ็คในตอนวัยหนุ่ม แบทแมนจึงต้องเผชิญหน้ากับ joker อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และสามารถช่วยเมืองกอตแทมได้อย่างสำเร็จ พร้อมกับเป็นการปิดฉาก joker วายร้ายอันดับหนึ่งตลอดกาล หลังจากการฉายภาพยนตร์แบทแมนจบลง กลายเป็นว่ากลับทำให้แฟนๆชื่นชอบเป็นอย่างมาก กับการแสดงของไมเคิลคีตันในบทแบทแมนผู้เต็มไปด้วยปริศนา และแจ็คนิโคลสันในบท joker วายร้ายผู้มีจิตใจสุดซับซ้อน รวมถึงการกำกับของทิมเบอร์ตันที่หยิบยกแบทแมนมาตีความเป็นภาพยนตร์ได้อย่างสำเร็จ ทั้งการนำเสนอปมปัญหาจิตใจของตัวละคร การออกแบบเมืองกอตแทมที่โดดเด่นเต็มไปด้วยสถาปัตยกรรม และบรรยากาศโทน mood ฟิล์ม พร้อมกับดนตรีประกอบสุดคลาสสิก ที่ยังสามารถรักษาความโดดเด่นของ comic ต้นฉบับไว้ได้อย่างลงตัว จนทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จทั้งรายได้และคำวิจารณ์ และกลายเป็นภาพยนตร์ฮีโร่ในตำนานอีกเรื่องหนึ่ง จนเวลาผ่านไป 3 ปี ในปี 1992 ภาคต่ออย่างเป็นทางการของแบทแมนก็ได้ถูกสานต่อในภาพยนตร์เรื่อง Batman Return ที่ครั้งนี้กอตแทมต้องรับมือกับวายร้ายตัวใหม่อย่างเพนกวิน ชายผู้เกิดมาไม่สมประกอบ จึงทำให้พ่อแม่ครอบครัวเขาทิ้งเขาลงแม่น้ำ แต่ทว่าเด็กคนนั้นกลับใช้ชีวิตเติบโตในท่อระบายน้ำเพื่อที่จะรอวันแก้แค้น ในขณะที่แม็กนักธุรกิจจอมเจ้าเล่ห์กำลังวางแผนชั่วร้ายกับกอตแทม แต่ก็โดนเลขาสาวของเขาอย่างเซเลน่าคายเข้ามาจับผิดได้ จนทำให้แม็กได้สังหารเซเลน่าลง แต่ทว่าการตายของเซเลน่ากลับได้ให้กำเนิดแคทวูแมนขึ้นมาด้วยความช่วยเหลือจากแมว ตัดไปยังฝั่งเพนกวินก็ได้เอาเรื่องที่แม็กทุจริตมาข่มขู่แม็กเพื่อที่จะให้แม็กหันมาร่วมมือกับมันด้วย โดยวางแผนสร้างภาพให้เพนกวินเป็นฮีโร่เข้ามากอบกู้เมืองกอตแทม แต่แผนที่แท้จริงก็คือการแก้แค้นของเพนกวิน อย่างไรก็ตาม ตัวแม็กเองก็ไม่ยอมอยู่เฉย เพราะตัวแม็กเองก็วางแผนส่งเพนกวินเข้ารับตำแหน่งนายก โดยจะมีแม็กเป็นคนชักใยอยู่เบื้องหลัง นั่นจึงทำให้แบทแมนต้องเข้ามาขัดขวางแผนการของเพนกวิน ซึ่งระหว่างทั้งคู่กำลังต่อสู้กัน แคทวูแมนก็ได้เข้ามาขัดจังหวะ จนทำให้เพนกวินสามารถหนีไปได้
Meow.
นั่นจึงทำให้เกิดการปะทะระหว่างแบทแมนกับแคทวูแมน ซึ่งหลังจากการต่อสู้ครั้งนั้นบรูซก็ได้นัดเจอกับเซเลน่าจนทั้งคู่ได้เผลอมีใจให้แก่กัน โดยที่ทั้งคู่ยังไม่รู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของอีกฝ่าย ตัดไปยังฝั่งเพนกวินก็ได้วางแผนจัดฉากใส่ร้ายให้แบทแมนกลายเป็นวายร้าย แต่ทว่าแบทแมนสามารถแก้ปัญหาลงได้สำเร็จ พร้อมกับเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเพนกวินให้กอตแทมได้รู้ นั่นจึงทำให้แผนการขึ้นเป็นนายกของเพนกวินล้มเหลว จนสุดท้ายแล้ว ณ งานเลี้ยงที่แม็กเป็นคนจัดขึ้น เพนกวินก็ได้บุกเข้าถล่มและจับตัวแม็กลงไปยังใต้ท่อน้ำ นั่นจึงทำให้แบทแมนต้องรีบเข้าช่วยเหลือกอตแทมและรีบลงไปยังฐานทัพของเพนกวิน ซึ่งหลังจากการต่อสู้จบลง ก็ทำให้เพนกวินตาย ในขณะเดียวกันแม็กก็สามารถแอบหนีออกมาได้ แต่กลับได้เจอกับเซเลน่าหรือแคทวูแมนที่ตามมาแก้แค้นแม็กที่เป็นคนฆ่าเธอ ก่อนที่แบทแมนจะรีบเข้ามาห้ามไม่ให้เซเลน่าฆ่าแม็ก จนทำให้แบทแมนต้องเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง ว่าเขาคือบรูซเวน เพราะในใจลึกๆแล้วบรูซเวนก็รักเซเลน่า แต่สุดท้ายแล้วเซเลน่าก็เลือกที่จะแก้แค้นแม็ก โดยพร้อมกับการจบชีวิตตัวเองลงไปด้วย ก่อนที่จะปิดฉากด้วยความจริงว่าเซเลน่าหรือแคทวูแมนยังไม่ตาย เพราะเนื่องจากพลังที่แมวจะมี 9 ชีวิต และนี่ก็คือประวัติทั้งหมดของแบทแมนคนแรกในจอภาพยนตร์ ที่ถูกสร้างสรรค์ออกมาได้อย่างดี แต่เนื่องจากภาคต่อใน Batman Return มีหลากหลายฉากในหนังที่มีความรุนแรงสูง นั่นจึงทำให้ตัวหนังได้เรทที่เด็กไม่สามารถดูได้ จึงทำให้รายได้ของภาคต่อเป็นที่ไม่น่าพอใจ ทั้งๆที่ตัวหนังได้รับคำวิจารณ์ที่ดี และเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆ จนกลายเป็นภาพยนตร์อีกเรื่อง ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับภาพยนตร์ฮีโร่ในยุคหลังๆ ได้ดำเนินรอยตาม อย่างไรก็ตาม ตำนานของแบทแมนคนแรกยังไม่จบลง เพราะในปี 2023 นี้ ตำนานกำลังจะถูกสานต่อ กับการกลับมาของแบทแมนคนแรกในรอบ 31 ปี ในภาพยนตร์ The Flash
I'm Batman.